ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมานะครับทำการแนะนำนะครับให้ข้อมูลในด้านของ โทรศัพท์มือถือนะครับที่หน้าจอแตกนะฮะ วันนี้ ผมจะมาพูดถึงนะครับ ที่มันสามารถลอกได้นะครับสำหรับมือถือนะครับที่จอแตกนะครับเป็นสองรุ่นด้วยกันนะครับจะเป็นรุ่นของ Apple นะฮะในค่ายของ Apple นะครับก็จะมีตัว iPhone นะฮะทุกรุ่นเลยนะครับ รุ่นใดบ้างหน้าจอแตกลักษณะของการจอแตกนั้นแบบไหนที่สามารถลอกได้แบบไหนที่ลอกไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีค่ายหนึ่งก็คือเป็นค่ายของตัว Android ก็คือตัว Samsung นะครับ Samsung เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าวิธีการลอกกระจกทำยังไงนะครับเพื่อนะฮะทำให้การค่าใช้จ่ายนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนจอเนี่ยถูกลงมากกว่าครึ่งนะฮะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับโดยการที่มีภาพประกอบด้วยนะครับนะฮะด้านหลังจะเห็นว่ามีเรามี เครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการ ลอกกระจกนะฮะนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัว iPhone ก่อนนะครับ iPhone นะฮะ นะครับ iPhone เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเอาภาพประกอบนะครับสักครู่หนึ่ง อ่าตัวนี้คือเป็นหน้าจอของ iPhone นะฮะนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอของ iPhone นะฮะ นะครับ เป็นหน้าจอของ iPhone นะหน้าหน้าจอ iPhone เนี่ยถ้าแตกเนี่ยนะครับ เราสามารถทำการนะใช้เครื่องเนี่ยมันจะมีเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับทำการอ่า มันมีทั้งจอใช่ไหมครับจอมัน สักครู่นะผมเอาจอไปไหน โอเคไม่เป็นไร ก็คือว่าจอ iPhone เนี่ยนะครับอย่างที่ตาม วิดีโอด้านหลังนะครับที่ เรานำมาแสดงนะครับก็คือว่ามันจะไอเครื่องมือเครื่องนี้ด้านหลังผมนะครับมันจะเป็นตัว เขาเรียกลอกกระจกนะครับมันทำลายกาวนะฮะกาวที่ยึดติดนะครับกาวที่ยึดติดนะครับนะฮะนี่ดูภาพประกอบด้วยนะครับผมนะฮะกาวที่ยึดติดดูจากรูปเล็กนะครับ กาวที่ยึดติดนะฮะกาวที่ยึดติดบนบนบนจอเนี่ยเราทำการเอามันมันคว่ำลงนะครับแล้วมันจะมีตัวตัวตัวทำทำลายกาวนะครับทำลายกาวแล้วก็จะใช้ตัวสลิงนะครับในการในการแยกมันออกนะครับนะฮะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเป็นจอแสดงผลซึ่งตัวนี้เราจะใช้จอเดิมใช้จอเดิมแต่ขอเป็นจอแท้นะครับจอที่มากับเครื่องที่เราซื้อเครื่องใหม่มาครับแล้วเราพอเราแยกออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการทำความสะอาดมันนะฮะ เดี๋ยววางนี้นะครับ ทำความสะอาดมันนะฮะทำความสะอาดมันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับตรงนั้นนี่จะต้องไม่มีฝุ่นนะครับไม่มีฝุ่นนะครับแล้วก็ เราทำการเอาเอากาวนะครับนะครับมาแปะบนจอนะจอที่เห็นนะครับมันจะเป็นจอแท้นะครับที่ซื้อมากับเครื่องนะที่ซื้อมากับเครื่องใหม่นะครับแต่บังเอิญว่าเราทำจอแตกเราก็ทำการแยกระหว่าง จอนะฮะกับตัว body มันนะครับแล้วตัวจอนั้นน่ะมาทำลายกาวสลายกาวออกเสร็จปั๊บแล้ว เราก็ทำการ แยกมันออกนะครับโดยใช้เครื่องมือนะฮะทำลายกาวโดยใช้ความร้อนนะครับเสร็จแล้วเราต้องทำความสะอาดจอนะอันนี้เป็นจอเฉพาะจอแสดงผลกับทัชสกรีนนะฮะที่เราเห็นอยู่ หลังจากนั้นเราทำการทำความสะอาดนะฮะเมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ย นะฮะ เราก็เอาจอนะฮะกระจกแบบนี้ครับ ประกบเข้าไปนะฮะ นะประกบเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับประกบเสร็จปุ๊บ ตรงนั้นเนี่ยจะต้องไม่มีฝุ่นนะฮะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้ามีฝุ่นเสร็จปุ๊บเนี่ยฝุ่นเข้าไปหนึ่งเม็ดเนี่ย มันก็จะไปมีผลต่อการแสดงผลนะฮะเราก็จะรำคาญนะครับมันเหมือนกับมีพูดง่ายมันมีฝุ่นนะอ่ามันทำให้เราเอ่อรู้สึกว่า เออจอเราผิดปกตินะครับนะฮะจะมีเดทเป็นไบต์อะไรเงี้ยเป็นฝุ่นอย่างเงี้ยเราก็กังวลทีนี้จอที่สามารถลอกได้นะครับหนึ่งนะฮะจะต้องอ่าทัชสกรีนทำงานได้นะครับก็คือเราสไลด์ไปสไลด์มาเนี่ยทำงานได้นะครับส่วนที่สองนะครับก็คือ อ่าเป็นในเรื่องของตัวจอแสดงผลชั้นในนะครับที่มันสามารถมองเห็นภาพได้จอจะต้องไม่เป็น dead หรือเป็น bright นะฮะ dead ก็คือเป็นจุดๆดำๆครับอาจจะเป็นสี เขียวสีแดงสีน้ำเงินนะตรงนี้นะขึ้นอยู่ว่ามันขึ้นสีอะไรนะครับหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อเรา ดูทุกสิ่งนะฮะว่ามันปกตินะครับมันแตกเฉพาะไอ้กระจกที่อยู่ด้านบนสุดเราก็ทำการลอกนะครับเมื่อประกอบประกอบกับเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีเครื่องมือนะครับนะฮะเดี๋ยวดูด้านหลังภาพนะครับมันจะมีเครื่องมือฮะในการ ดูดเข้าไปมันในนั้นจะเป็นห้องสุญญากาศนะครับมันจะดูดฟุบเข้าไปเลย เสร็จแล้วนะฮะนี่ฮะเครื่องมือด้านหลังนะครับอันนี้ฮะจะเป็นเครื่องมือนะครับในการอ่าเขาเรียกเครื่องมือในการอ่า อ่าเขาเรียก ประกบจอนะครับเป็นสุญญากาศเพื่อให้มัน กาวกับ จอเนี่ยมันแนบแน่นด้วยกันและหลังจากนั้นจึงจะไปอบนะฮะจะมีเครื่องอบอีกชนิดหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง ทีนี้เนี่ยอันนี้คือตัว iPhone นะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้จะเป็นตัว ของ Samsung นะครับของ Samsung นะฮะทุกครั้งนะทุกครั้งนะครับลูกค้าที่ทำการลอกกระจกนะครับหนึ่งลูกค้าจะต้องให้ password มานะฮะ password นะครับนะฮะ หนึ่งต้องให้ password มาเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำการ ทดสอบ จอของลูกค้าได้นะครับเพราะมิฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรา เราลอกทำการลอกเลยหากว่า จอของลูกค้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาอาจจะเกิดจากทาง ทางเรานะฮะที่ทำการลอกแล้วเกิด เกิดจอมัน มีปัญหาเป็นเป็นเดทเป็นไบต์หรือเป็นจุดอะไรพวกนี้ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ทดสอบไม่ทดลองก่อนที่จะลอกมันก็จะเกิดปัญหาการถกเถียงกันระหว่างหลังจากงานเสร็จนะครับฉะนั้นลูกค้าจะต้องให้ password เรานะฮะเพื่อทำการทดสอบนะครับว่าจอของลูกค้ามีปัญหาไหมนะฮะดูด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังของผมเนี่ยนะครับอันนี้คือการทดสอบนะครับว่าจอของลูกค้ามีปัญหาไหมมี dead มี bright ไหมจอ burn ไหม แล้วก็ touch screen ได้ไหมอันนี้คือการทดสอบนะครับแล้วเรา ก่อนจะลอกเราก็ต้องการ มาทดสอบอีกรอบหนึ่ง หลังจากอบลอกเสร็จเราก็ต้องการทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อความ เขาเรียก เพื่อให้งานได้เสร็จสมบูรณ์นะฮะทีนี้มันจะมีอีกปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่ามีลูกค้านะฮะบางท่าน นะฮะกังวลใจนะครับเรียกว่ากังวลใจมากกว่าเพราะว่า อยากเห็น ว่าการลอกกระจกนั้นเนี่ยเป็นยังไงซึ่งตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยนะฮะถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะดูในการลอกกระจกลูกค้าเห็นไหมฮะว่าการลอกกระจกแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ลอกง่ายๆนะครับมันซับซ้อนและตรงนั้นต้องปลอดฝุ่น ช่างต้องไม่ไม่ไม่มีการไม่มีแรงกดดันนะครับ ลูกค้าอย่าลืมนะครับ สมมุติว่าเราลอกสามชิ้น ลูกค้าสามท่านลูกค้าอีกท่านหนึ่งถามนะครับช่างมัวตอบนะฮะ นะฮะตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ จอที่กำลังทำอยู่นั้นเกิดการผิดพลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นทางร้านนะฮะจึงไม่ นะครับ จะรับงานที่ลูกค้าต้องการดูนะครับลูกค้าต้องการดูลูกค้าอยากจะไปดูอย่างเงี้ยแล้วผมเชื่อว่า ในหลายๆร้านนะครับเขาไม่ให้ลูกค้ายืนเฝ้าดูนะครับแต่หากว่า ร้านค้า ท่านใดนะครับที่ให้ลูกค้าดูนะครับมานั่งเฝ้าดูดูวิธีการอันนั้นผมบอกได้เลยนะครับร้านค้านั้นนะฮะมีประสบการณ์น้อย เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งการกดดันทางช่างลูกค้าช่างอ่ะต้องใช้สมาธินะครับอย่างมากในการที่จะลอกนะชิ้นส่วนออกมานะครับหากว่าลอกพลาดนะครับ ซึ่งสมมุติว่าทำให้จอลูกค้าพังทัชสกรีนไม่ได้นะครับหรือออกมาไม่ดี ลูกค้าก็จะตำหนิที่ร้านนะครับแล้วผมเชื่อว่านะครับการลอกกระจกนะฮะ ถ้าลูกค้าไปเฝ้าดูเนี่ยนะครับซึ่งมันใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงนะครับลูกค้า หลายๆท่านอาจจะรอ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 นะฮะลองนึกถึงสภาพนะครับลองมองตามผมมานะฮะ อีกท่านหนึ่งก็อยากจะรู้ว่า ของเขาไปถึงไหนนะครับในขณะที่ลูกค้าลองดูนะฮะลองนึกดูนะ เขาทำของเราอยู่อีกลูกค้าอีกท่านหนึ่งเขาก็ถามซึ่ง ช่างก็ต้องมีต้องมีสมาธิในการทำอีกของของลูกค้าของท่านเองนะครับแล้วเกิดการผิดพลาดขึ้นมานะครับ นะฮะตรงนี้ผมบอกได้เลยว่ามีมีแน่นอนมีแน่นอนนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆร้านนะฮะ และช่างทุกคนไม่ต้องการแรงกดดันมันไม่ใช่งานซ่อมนะครับไม่ใช่งานแบบมาเป่าซ่อมอะไรพวกนี้อันนี้คือเป็นงานใช้งานฝีมือในการใช้มือทำนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือในการในการที่จะทำให้มันเกิดประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับตรงนี้ถ้าหากว่าลูกค้านะครับที่โทรมาแล้วต้องการ ดูขั้นตอนการลอกนะครับผม จะปฏิเสธทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่าร้านไหน โชว์นะฮะว่าลูกค้าสามารถ ชมได้อันนั้นผมก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ผมบอกได้เลย มีการผิดพลาดแน่นอนและเกิดเกิดแน่นอนครับผมเพราะดูดูขั้นตอนนะไม่ได้เรื่อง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 ง่ายเลยนะครับหากว่ามีฝุ่นกระเด็นเข้าไปนะครับตรงนั้นฝุ่นฝุ่นกระเด็นเข้าไปในจอของท่านนะฮะเกิดปัญหามีฝุ่นนะครับหรือว่าขั้นตอนการที่จะเอาแยกระหว่างจอเผื่อพลาดไปโดนทัชสกรีนทัชสกรีนของลูกค้าพังหรือว่าทัชไม่ได้ทัชเพี้ยนขึ้นมานะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องมา โต้แย้งกันมาถกเถียงกันหลังจากงานเสร็จนะครับตรงนี้ราคานะครับบอกได้เลยลูกค้าสอบถามนะครับ นะฮะ โทรมาหรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าจะ inbox เข้ามาก็ได้ลูกค้าสามารถ โทรมาสอบถามได้ว่า ราคาของรุ่นใดรุ่นไหนลอกได้ลอกไม่ได้ลอกแบบไหนได้บ้างนะครับหรือว่าจะเคลมเปลี่ยนเครื่องใหม่เอ้เปลี่ยนอะไหล่ชิ้นใหม่ก็ได้แต่ชิ้นใหม่นั้นก็คือเป็นแบบ เวียนนะฮะเวียนเวียนมานะครับเวียนมาขายใหม่เวียนมาแลกใหม่เพราะลูกค้าบางทีอยากจะไม่อยากรออยากจะเปลี่ยนเลยอย่างเช่น iPhone นะครับอยากจะเปลี่ยนเลยนะฮะก็สามารถทำได้เลยนะครับตรงนี้นะครับหรือลูกค้าอยากจะได้จอเดิมของลูกค้าเองนะครับนะฮะ เราก็จะจัดการลอกนะครับแล้วเราก็จะคืนให้คืนนะครับจะเป็นแบบนี้ครับอันนี้สำหรับที่ ลอกแล้วนะครับอันนั้นนี้สำหรับที่แตกและลอกแล้วนะครับ เราก็จะให้ลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะไม่รับกลับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราให้ความมั่นใจลูกค้าว่าอันนี้คือของลูกค้าลูกค้าจะจำได้นะฮะว่า ของลูกค้าแตกแบบไหนนะครับส่วน บางตัวอย่างพวกซัมซุงนะครับเวลามันแตกนะครับบางทีร่องรอยการแตกเนี่ยมันไปบังในส่วนของจอแสดงผลซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันแตกถึงส่วนชิ้นในไหมมันอาจจะไปกดทับทำให้เกิดเป็นรอยเลยพวกนี้นะครับตรงนี้เราจะแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะฮะแจ้งลูกค้าทราบก่อนนะครับอันนี้คือเรามาแนะนำนะครับวันนี้ไงลูกค้าก็นะฮะ ถ้าหากว่า คลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ของกับลูกค้าเองนะครับก็ช่วยแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับ นะฮะผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการกดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ วันนี้ก็ คงจะมา แนะนำนะครับรายละเอียดของจอนะครับ ของมือถือไม่ว่าจะเป็นตัว iPhone นะครับ iPad นะครับ iPad ก็ลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็ Samsung นะครับ Samsung จะเป็นพวกจอโค้งนะครับจะลอกยากมากนะครับขั้นตอนไม่เหมือนกับไอไออ่าไม่เหมือนกับตัว iPhone เพราะ iPhone เนี่ยมันใช้สกรูสองตัวแล้วก็ดึงง้างออกมาเลยแต่เป็น Samsung ปุ๊บมันใช้กาวในการยึด ยึดระหว่างจอกับตัว body หลังฉะนั้นมันก็ต้องทำลายกาว กาวระหว่างตัวยึดก่อนแล้วมันลอกระหว่างแกนอีกทีหนึ่งนะครับตาม ตามรูปภาพด้านหลังครับผมนะฮะก็วันนี้ผมก็คงจะมา ไลฟ์สดนะครับใครที่นะครับพลาดการติดตามในการไลฟ์นะฮะลูกค้าสามารถเข้าชมทางช่องทาง YouTube ได้นะครับหรือว่าย้อนมาดูทาง Facebook นะครับในภาพของวิดีโอได้นะครับลูกค้าแล้วก็ยังไงช่วยแชร์ผมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของลูกค้าเองนะครับแต่ถ้าหากว่าลูกค้ามีข้อสงสัยใดๆนะครับก็โทรมาสอบถามตามที่อยู่ที่ให้ให้ไว้ด้านล่างได้นะครับวันนี้เราก็มาไลฟ์สดแนะนำนะครับในเรื่องของการ service นะฮะ ก็พรุ่งนี้ก็เริ่มการ ปิดนะครับนะฮะ สงกรานต์นะครับหยุดยาวกันหลายวันก็ขอให้เที่ยวกันสนุกนะครับผมอาจจะหยุดวันหนึ่งนะฮะช่วงสงกรานต์ก็ขอให้เที่ยวสนุกนะครับนะฮะเที่ยวสนุกแต่ก็ ระมัดระวังในการเดินทางนะครับนะฮะเพราะช่วงนี้ก็เวลาคนออกไปเที่ยวข้างนอกนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับรถมันค่อนข้างเยอะนะครับที่ ที่ผมกลับมาเนี่ยก็รถเยอะหนาแน่นนิดนึงก็ระมัดระวังนะครับและช่วงค่ำคืนด้วยนะครับบางจุดอาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลำบากเพราะมันมืดนะครับโอเควันนี้ผมขอนะฮะ ไลฟ์สดไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะมาแนะนำเรื่อยๆนะฮะแนะนำนะครับ ใครที่พลาดในการไลฟ์สดก็ย้อนดูที่ YouTube ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม YouTube ผมด้วยนะฮะ Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการเข้าติดตามชมนะฮะวันนี้ขอร่ำลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ